What's up YouTube วันนี้เราจะมา react กับตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน Valorant พร้อมกับอธิบายสกิลของตัวใหม่นั่นเองครับผมก่อนที่คลิปนี้จะเริ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และทุกคนคิดยังไงกับตัว agent ตัวใหม่คนนี้ก็อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับผม มาเริ่มกันเลย ก็ agent ตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาใน Valorant มีชื่อว่า Deadlock นั่นเองนะครับผมซึ่งมี role เป็น Sentinel ก็มาดูคลิปเปิดตัวกันก่อนดีกว่า
Ready up. First, we put them on their heels.
Deadlock
Then, we put them in the ground.
Revealing area.
อ่าฮะ อันนี้สกิลโซว่าทุก คนอันนี้สกิลแรก
Blocking movement.
กลาง wall เหรอวะ
Sound sensor out. Throwing net.
อันนึงปากำแพงอีกอันนึงปาเป็นลูกบอล
Shock dart.
โห
Got you.
Enemy spot.
เฮ้ยแต่ wall ยิงทะลุได้ trap ที่วางไปเมื่อ alarm bot เหรอ
Pull them to their grave!
<gasps> What the fuck?
No escape. And stay down.
โอเคเดี๋ยวก่อน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับฮะคือเดี๋ยวนะ อันนี้สกิล แรก
Blocking movement.
ใช่ไหม blocking movement ก็คือแบบว่าไม่ให้เดินไม่ให้แบบเดินผ่านอะไรอย่างนี้
Sound sensor out. Throwing net.
sound sensor out throwing net เดี๋ยวนะ ตอนโยนอันนี้ไปเขาเรียกว่า
Sound sensor out.
sound sensor out แล้วอันนี้ก็ คือ throwing net
Throwing net.
Shock dart.
Going B. Got you.
Enemy spot.
อันนี้ก็คือจะกลายเป็น wall barrier ขึ้นมา ไม่ให้เดินผ่าน แต่ว่านะครับว่าดูคลิปแบบนี้เราอาจจะรู้สกิลไม่เต็ม 100% เรามาดูสกิลแบบชัดๆกันเลยดีกว่าว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง มาครับ อันนี้ก็จะเป็น Deadlock Ability ในเกมนะครับผม อันแรกเลยมีชื่อว่า Barrier Mesh ก็คืออันที่เขาบอกว่า blocking movement นั่นเองนะ ตอนกดวางไปเนี่ยอ๋อ ก็คือแบบว่าเป็น barrier เลยเดินผ่านไม่ได้แต่ยิงทะลุได้เนาะเหมือนในคลิปอะยิงทะลุได้ แต่เดินผ่านไม่ได้ แล้วทำลาย wall เอ๊ะทำลาย wall ได้ฝั่งเดียวเหรอ อ๋อ แต่ถ้าเรายิงตรงกลางก็คือทำลาย wall ทุกอันเลย ใช้แม็กกว่า ไอ้เหี้ยแล้วก็อัปเดตใหม่ มีแค่แบบกระสุนแบบ50นัด และอันนี้Phantom 30 นัดนะทุกคน ใช้แม็กกว่า Vandal โอ้โห แค่คิดก็จะปวดหัวแล้ว ไม่มีกระสุนใช้ อันนี้เป็น A sound detect อะไรที่เขาบอกปะวะ Sonic Sensor นะครับ สกิลนี้ชื่อว่า Sonic Sensor จะ stun เราถ้าเราทำเสียง คือถ้าเราเดินผ่านใช่ไหมทุกคนถ้าเราดูในคลิปนี้อีกหนึ่งรอบอ่ะ อันนี้คือ Chamber กด shift เดินอยู่มันจะไม่ react แต่ถ้าเขาทำเสียง ซึ่งจะเป็นเสียงเดินไอเสียงวิ่ง เสียงยิง เสียง reload เสียงกระโดดอ่ะ มันก็จะทำงานแล้วก็ stun ของ stun อีกฝ่ายนั่นเอง ซึ่งแปลว่าถ้าเราไว้ตอนเราวาง bomb เสร็จแล้วอย่างเงี้ย แล้วคนมากดกู้ มันก็จะมีเสียงใช่ไหม มันก็จะทำการ stun คนที่กำลังกู้อยู่ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะ แต่สิ่งที่จะอยากรู้คืออีกฝ่ายอ่ะ มันจะเห็นหรือเปล่า คือเหมือนถ้าเราดู molly Killjoy อ่ะเราวางไว้บนพื้นนะถ้าเรามาใกล้พออ่ะเราก็จะเห็นมันเป็นขึ้นเป็นลูกบอลสีแดงใช่ไหม หรือว่าแบบ trap Cypher เนี่ยเราเดินมาใกล้ๆเราก็จะเห็น trap อันนี้เราจะเห็นหรือเปล่า หรือว่าเราไม่เห็นเลย คือถ้าไม่เห็นเลยนี่คือโคตรโกงนะ แต่ถ้าเห็นเนี่ยเราก็สามารถยิงทิ้งได้ใช่ไหมครับทุกคน ต้องรอดูในเกมว่าอันเนี้ยเราจะเห็นกันหรือเปล่านะอันนี้สกิลอันนึง อันนี้มีชื่อว่า GravNet ซึ่งถ้าเราปาไปแล้วมันโดนอีกฝ่ายเนี่ยผมอีกฝ่ายจะโดนบังคับให้ย่อ <laughs> มึงดูโง่มากเลย เอ้ย แต่ถอดได้เหรอ ฮะถอด remove ได้ แล้วถ้าเราเดินออกจากวงกลมเนี่ย อันนี้ยังไม่แน่เหมือนกันนะ แต่ที่เท่าที่จัดรู้มานะครับทุกคนว่าสกิลไอ้ GravNet อันนี้เนี่ย คือถ้าเราปาไปแล้ว เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าอ่ะ เราจะไม่รู้ว่ามันโดนหรือไม่โดนนะครับ คือประมาณว่าคือสมมติเราปาไปเนี่ย มันจะไม่บอกว่าเฮ้ยตรงนั้นมีคนย่ออยู่นะ คือสมมติเราปาไปมั่วเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าเอ้ยเราปาโดนหรือไม่โดนเนี่ย อันนี้คือข้อหนึ่งที่ทุกคนควรรู้ไว้นะครับ คือมันจะไม่มี sound หรือว่า voice มาบอกว่าเฮ้ยมีคนโดนดึงนะอะไรอย่างงี้ อันนี้มันจะไม่บอก คืออันนี้เราก็ต้องแบบว่าถ้าเราเห็นจริงๆแล้วเราค่อยปาไปเนี่ย อันนี้เรารับประกันได้ว่าโดน แต่ถ้าเราไม่เห็นแล้วเราปาไปเนี่ย ก็เสี่ยงดวงเอานะว่าโดนหรือไม่โดนเนี่ย แต่ว่าอันนี้เนี่ยเอาไปใช้กับ combo แบบ ulti Brim Breach น่าจะได้ผลเยอะอยู่นะครับเนี่ย และสุดท้ายนี้เลย ulti มีชื่อว่า Annihilation โอ้อันนี้ ulti ชื่อเท่นะเนี่ย ต้องเด้งกำแพงเอาเหรอ มันมัมมี่เลยไอ้เหี้ยหอนี่นะ Fire to release a pulse of nano wires that captures the enemy hit. The captured enemy is pulled along a path of nano wires and will die if they reach the end unless freed. โอ้ก็คือครับทุกคนไอ skill ulti เนี้ย คือจำไม่ได้ว่ามันต้องเด้งหรืออะไรยังไงนะ แต่ว่าคือถ้าคนที่โดนเนี่ย มันโดนดึงมาถึงไอ้มุม ulti ตรงนี้เนี่ย เขาตาย 100%แน่นอน แต่ถ้าในจังหวะนั้นนะมีเพื่อนมาช่วยยิงตัวของเราเนี่ย ที่กำลังโดนดึงอยู่ มันก็สามารถพังได้นะครับ แปลว่าถ้าเราอยู่ใน situation ที่แบบ 1v1 เรากำลัง1-1อยู่แล้วเรากด ulti อ่ะพี่ยังไงก็รับประกันว่าเราชนะ 100%แน่นอน เพราะมันไม่มีอีกฝั่งแบบช่วยให้เรายิงอ่ะโหแล้วถ้า2-1ก็ได้อยู่นะ คือเรากด ulti ปุ๊บ อีกฝ่ายมันก็จะพยายามช่วยเพื่อนโดยการยิงอันนี้ เราก็สามารถไปยิงมันได้ หรือว่าถ้ามันพยายามสู้เรา เราก็ยิงมันให้ตาย และไอตัวสุดท้ายที่กำลังโดนดึงอยู่ มันก็ตายเหมือนกัน Ulti น่าสนใจมากนะ ulti ดูโกงมาก แต่ในความคิดจ้าส่วนตัวนะผมจะว่าไอ Sentinel ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนตัวก่อนๆที่เรามีเหมือน Killjoy หรือ Cypher ที่ว่าเน้น setup เนาะคือพวก Killjoy Cypher ก็คือเราเน้น setup ใน site แล้วก็ออกมาจาก site แล้วเรารอให้เพื่อนหรือเราเนี่ยเล่นกับของที่เราวางไปนั่นเอง แต่ตัวเนี้ยคือแบบว่าเราถือของไปเล่นเลยเล่นเองจ่ายเองเล่นเองมากกว่า อันนี้คือแบบ Sentinel on the run อะหรือว่าจะเรียกเป็นแบบ Sentinel แบบตัวรองก็ได้เนาะคือเหมือน meta สมัยนี้เป็น meta แบบ2 smoke ใช่ไหมหรือว่ามันจะกลายเป็น meta 2 Sen แล้วด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะผมเล่น1 smoke 2 Sen อีนี้1 duelist 1อะไรอย่างนี้เพราะตอนนี้มันดูโกงมากนะโดยเฉพาะตอนเรา post plant อะเราวาง bomb เราจ่าย skill เอ้ยเราแปะ skill ไว้ตรงข้าง bomb อันนึง เรามี ulti เราเก็บไว้ได้ เรามี skill ให้ย่อ แล้วเราก็มี wall เหมือนกัน Wall ดูโกงมากเลยเอาจริง ทุกคนคิดยังไงตัวใหม่ครับผม Deadlock ก็อย่าลืมพิมพ์มากันในคอมเมนต์นะครับผมว่าจะ work ใน meta ใหม่หรือเปล่าจะมาแทนที่ Cypher กับ Killjoy ได้ไหม และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากแชร์กันด้วยนะผม และต้องขอบคุณทุกคนกันมากๆนะครับผมที่ติดตามกันมาถึง 20,000 sub กันแล้ว ก็ต้องขอบคุณมากๆ แล้ว road ต่อไปถึง 30,000 sub ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป